สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้พบกับสาวจ๋าอีกเช่นเคยนะคะ สาวจ๋าจะชวนเพื่อนมาทานมะม่วงกินกับแจ่วปลาร้าแซ่บๆยั่วๆจ้าเพื่อนๆมาค่ะมากินมะม่วงกับสาวจ๋านะจ้าน้ำจิ้มแซ่บๆเลยจ้าเพื่อนๆคนก่อนนะจ้า นี่จ้าเพื่อนๆมาจ้าคำแรกแหกหมานจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆน้ำจิ้มฉ่ำๆเลยจ้า จ้า หอมข้าวคั่วจ้าใส่หอมแดงเน้นๆเลยนะคะ จ้า มะม่วงแก้วขมิ้นนะจ้าเพื่อนๆ จิ้ม ยั่วเลยจ้า หอมแดงจ้ะยั่วๆเลยจ้า มาจ้าเพื่อนๆ เพิ่งหายจากไข้นะคะคิดอยากอะไรเปรี้ยวๆค่ะ กินให้ชุ่มคอไปเลยจ้า ยั่วๆจ้า ที่สุดแล้วจ้ะ แซ่บอีหลีจ้า มีรถมาขายแตงไทยนะจ๊ะเพื่อนๆ นายช่างมาแจมด้วยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ กินไปกินไปก็เผ็ด สาวจ๋าพอแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ นายช่างมาแซ่บๆต่อเลยจ้า ง่ำ กินอยู่ที่ทำงานเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ แซ่บๆยามเที่ยงจ้า อุ้ย นายช่างคุยน้ำพริกนะคะเพื่อนๆ อ้าว อ้ำไปเลยจ้า แซ่บๆยั่วๆเลยจ้า น้ำพริกแจ่วปลาร้าวันนี้ จะหมดถ้วยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้สาวจ๋าต้องขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปสาวจ๋านะจ๊ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า